เกิดเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตลาดมูโนะนะคะล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยอนุมัติงบประมาณเพิ่ม หกสิบสี่ ล้านบาทรวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทเร่งเยียวยาผู้ประสบเหตุดังกล่าวด้วยนะคะคุณอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยที่ประชุมอนุมัติกรอบวงเงินเพิ่มเติมวงเงิน หกสิบสี่ ล้านบาทรวมกับวงเงินเดิมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะเพื่อซ่อมสร้างบ้านเรือนแล้วก็เยียวยาประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะนะคะตลาดมูโนะจังหวัดนราธิวาสอย่างครบถ้วน แล้วก็ดำเนินการได้ทันที ตามข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านในฐานะที่ตัวท่านเป็นประธานคณะกรรมการจึงได้มีการปรึกษาหารือกันแล้วก็ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยสามารถดำเนินการได้ทันทีเพื่อความสะดวกรวดเร็วและสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ได้รับผลกระทบค่ะ